จากที่เราเรียนกันไปเนี่ยก็คือวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็นำเสนอข้อมูลเราจะเจอการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบลักษณะของตารางนะก็จะมีเป็นตารางจำแนกหนึ่งทางเดียวแล้วก็2ทางนะ คราวนี้จากที่ครูเนี่ยเคยบอกพวกหนูไปว่าไอการนำเสนอข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่การ นำเสนอในรูปแบบของตารางแต่ว่ามันยังมีการนำเสนอของในรูปแบบของแผนภาพในรูปแบบของแผนภาพคราวนี้เนี่ยคำว่าแผนภาพเนี่ยมันก็จะมี แตกย่อยออกไปได้อีก แผนภาพตัวเนี้ย มันก็ยังมีอย่างเช่น ตัวแรก จะเป็นแผนภูมิแท่ง มีอะไรอีกลูกถ้าเกิดขึ้นด้วยคำว่าแผน หนูคิดว่ามีอะไรอีก นะครูนำให้แผนภูมิแท่ง มีอะไรอีกลูก
แผนภูมิวงกลมค่ะ
แผนภูมิวงกลม มีอะไรอีกไหมลูก หมดยัง อีกอันนึงอีกอันนึง ขึ้นต้นด้วยคำว่าแผน ลงท้ายด้วยคำว่าภาพ แต่ไม่ใช่แผนภาพนะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าแผน โอเคถูกต้อง ก็คือแผนภูมิ รูปภาพนั่นเอง หลักๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย3ตัว แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าแผนภาพ เขาจะเรียกมันว่าแผนภาพดังนั้นถ้าพูดถึงแผนภาพเนี่ยเราก็จะต้อง นึกออกนึกให้ออกว่าเฮ้ยถ้าเกิดในของแผนภาพเนี่ยย่อยลงไปของแผนภาพเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็จะมีแผนภูมิแท่งแผนภูมิวงกลมแล้วก็แผนภูมิรูปภาพนั่นเอง คราวนี้ในชั่วโมงนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากตัว ง่ายๆตัวง่ายๆก่อนเราจะย้อนวัยกันนั่นก็คือว่า เป็นการนำเสนอในรูปแบบของแผนภูมิรูปภาพนั่นเอง เราจะมาย้อนวัยกันดู คราวนี้ไอ้แผนภูมิรูปภาพเนี่ยมันจะเป็นการนำเสนอข้อมูลที่ง่ายที่สุดแล้วนะเพราะว่า เราเนี่ยจะสามารถเห็นเป็นรูปร่าง นะ แล้วก็จะอ่านง่ายนะอันนี้นะคะ คราวนี้ไอ้แผนภูมิรูปภาพเนี่ยเรามาดูก่อนว่าแผนภูมิรูปภาพเนี่ยมัน มี บทนิยามอยู่ว่าอะไรเขาบอกว่าไอ้แผนภูมิรูปภาพเนี่ยมันเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยเขาจะใช้ รูปภาพหรือว่าสัญลักษณ์ ที่แสดงความถี่ของแต่ละข้อมูล ซึ่งนะบอกว่าซึ่งมันจะต้อง มี มันจะต้องมี รูปนะ รูปภาพเนี่ยหรือว่าสัญลักษณ์เนี่ยแทนความถี่อยู่ด้วยก็คือเราจะต้องบอกก่อนว่าสัญลักษณ์ที่เราเลือกเนี่ยคืออะไรแล้วแทนความถี่เนี่ยเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นบทนิยามของตัวมันนะของแผนภูมิรูปภาพ คราวนี้เรามาดูกันตัวอย่างนะเราจะมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างแรกเนี่ยจะไม่ได้มีข้อคำถามแต่จะเป็นการนำโจทย์เป็นโจทย์ที่เราเนี่ยเจอกันมาแล้วอย่างที่บอกก็คือครูจะนำโจทย์ตั้งแต่เรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมาใช้นะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนการแสดงวิธีทำนะดังนั้นโจทย์เนี่ยหนูจะเจอจนหนูจำได้นะหนูจะเจอโจทย์ตัวอย่างเนี่ยจนแบบจำได้เลย นะว่าพอพูดถึงอันเนี้ยมันจะมีความถี่กี่ตัวกี่คนความถี่เท่าไหร่ อันนี้ ก็เลยจะเลือกในการ ในโจทย์ของการสำรวจหมู่เลือดมา อันนี้หมู่เลือดบางคนพอพูดถึงอันนี้ปุ๊บเราจะจำได้แล้วว่าเฮ้ย A เนี่ยมันมีกี่ความถี่เท่าไหร่นะ B เท่าไหร่ AB เท่าไหร่แล้วก็ O เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดยังจำไม่ได้ไม่เป็นไรเราเจอครั้งเรายังจะเจอไอ้ตัวเนี้ยต่อไปอีกนะ คราวนี้พอ เราเนี่ยได้ทำการสำรวจมาแล้วนะเราทราบดีอยู่แล้วว่า สำรวจทั้งหมดเนี่ย30 คน อ่ะ A เนี่ยมันมีความถี่อยู่เท่าไหร่นะลูก A เนี่ย นึกออกไหม A มีเขามีอยู่กี่คน A มีกี่คนลูก หรือไม่หนูก็นับจากข้างบนเลยก็ได้
ห้า ห้า
5โอเค
ค่ะ
B อะลูก B มี
8
8แล้ว AB อะลูก
สี่
4
โอเคแล้วก็ตัวสุดท้าย O มี
12
โอเคค่ะ
สิบสาม
12หรือ13
13
โอเค13มี13ตอนเนี้ยเรา อาจจะ นับจากข้างบนก็ได้นะเพราะว่าเราได้เป็นข้อมูลที่เราไม่ได้ นับมานะไม่ได้แบบจัดกลุ่มความถี่เอาไว้แต่ว่า เราก็มาดูว่าตอนนี้เราบอกได้แล้วว่า A เนี่ยมี5คน B มี8 AB มี4แล้วก็ O เนี่ยมี13นะ คราวนี้ในการที่เราจะนำเสนอเป็นแผนภาพแผนภูมิรูปภาพเนี่ย ถ้าเกิดว่าไอ้เรื่องเดิมเนี่ยถ้าเกิดเราจะนำเสนอเป็นตารางเนี่ยเราก็แค่สร้างตารางแล้วก็เขียนได้เลย ไอ้ฝั่งเนี้ยเราก็จะสามารถไอ้ตรงฝั่งความถี่เนี่ยเราก็จะสามารถนำไอ้สี่ตัวเนี้ยไปเขียนได้เลยแต่พอมาเป็นรูปภาพเนี่ย เขาบอกชื่ออยู่แล้วว่ามันคือรูปภาพดังนั้นไอ้ความถี่เนี่ยเราจะต้องแปลงให้มันเป็นรูป เป็นรูปภาพหรือว่าสัญลักษณ์ออกมานั่นเองนะ คราวนี้ ไอ้บทนิยามเนี่ยเขาเนี่ยบอกเอาไว้ว่า เขาบอกเอาไว้ว่าไอ้การนำเสนอแผนภูมิรูปภาพเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยหนูจะต้องบอกก่อนว่า สิ่งที่หนูจะมาใช้เป็นตัวแทนเนี่ยเป็นตัวแทนเนี่ย หนูใช้รูปอะไร หนูใช้รูปอะไรที่จะนำมาแทนความถี่ แล้วไอ้รูปนั้นเนี่ยมันแทนจำนวนของข้อมูลเนี่ย เป็นเท่าไหร่ อย่างข้อเนี้ย ครูเนี่ยใส่เอาไว้แล้วนะว่าครูเนี่ยจะใช้ไอ้รูปคนตัวเนี้ยไอ้รูปคนตัวเนี้ย มา เป็นสัญลักษณ์ เสร็จแล้วไอ้คนหนึ่งคนเนี่ยครูจะให้แทนเป็นจำนวนของชาวบ้านเนี่ย2คน แต่ถามว่าหนูขอเป็น3คนได้ไหมขอเป็น1คนได้ไหมได้อยู่ที่เรา อยู่ที่เราจะแทน แต่คราวนี้เนี่ยครูเนี่ยใช้2คนก่อน ใช้2คน ไอ้1รูปเต็มๆเนี่ยเราจะแทนจำนวนชาวบ้านเนี่ย2คน ดังนั้น หนูคิดว่า A เนี่ยหมู่เลือด A เนี่ยจะมีไอ้รูปตัวที่ครูไฮไลท์อยู่เนี่ย กี่รูปอะลูก มีรูปทั้งหมดกี่รูป หนูคิดว่าครูจะต้องใส่ไอ้รูปตัวเนี้ยกี่รูป ลงไปในช่องเนี้ย เพราะว่าเราบอกว่ามันมีอยู่5คน แสดงว่าเราจะต้องใส่รูปอย่างเงี้ย กี่รูปมันถึงจะเท่ากับ5หรือไม่เอาอันนี้ก่อนก็ได้ เมื่อกี้เหมือนใครจะตอบ
มันเป็นมันไม่ลงตัว
ถ้างั้นเอาอันนี้ก่อนเอาที่มันลงตัวก่อนเอา
มัน
B ก่อน เอา B ก่อน
เอาบีก็
B เราจะต้องใส่ทั้งหมด
สี่
กี่รูป
สี่ สี่ลูกค่ะ
4ถูกต้องเราจะต้องจับไอ้คนตัวเนี้ยที่ครูเนี่ยวาดเอาไว้ ว่าครูจะเอาตัวเนี้ยให้มันแทนจำนวนชาวบ้าน2คนนะจะเอาไปใส่ใน B ดังนั้นครูก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปใส่ในความถี่ช่องนี้ ของ B เราจะดูแค่ B ก่อน เราก็จะต้องใส่ไปทั้งหมดเนี่ย4รูป เพราะว่า1คนมันเท่ากับ1รูปเนี่ยจะเท่ากับ2คนฟังดีๆนะ1รูปเนี่ยจะเท่ากับ2คนดังนั้น เราก็นี่ไงแสดงว่าเราใส่ไปแล้ว1ตัว1คนเนี่ย1รูปมันก็คือ2คนละ ใส่ไปอีก1รูปแสดงว่ามันมี4คนละใส่ไปอีก นะแสดงว่าเรานับเนี่ยมันก็จะเป็นทั้งหมด8มันก็จะไปตรงกับความถี่ที่เราตั้งเอาไว้นะที่เรานับกันไว้ว่าB เนี่ยมีความถี่8นะคราวนี้แล้ว AB อะลูก AB เราต้องใส่ทั้งหมดกี่รูปอะ
สองค่ะ
2รูปถูกต้อง เราจะต้องใส่ทั้งหมด2รูปเพราะว่ามันมีแค่4คน1รูปแทนจำนวนชาวบ้าน2คนแสดงว่าเราก็ต้องใส่ไป2รูป นะเหมือนเราคูณ2เข้าไป คราวนี้ เราจะเห็นว่า5กับ13เนี่ย มันไม่ลงตัว ดังนั้นเราใส่ให้มันลงตัวก่อน สมมติเราดูให้มันลงตัวก่อน เราจะใส่ A เนี่ย เป็นรูปเต็มๆเลยอะกี่รูป
สอง
สอง
2รูป เราก็ใส่ไปก่อน2รูป แสดงว่า2รูปเนี้ย มันคือ4คนถูกต้องไหมมันคือ4คนแต่ตอนนี้เราขาด1คนเพราะว่าเราบอกว่า A เนี่ยมันมีทั้งหมด5คน ดังนั้นเราก็ผ่าครึ่งรูปเลยลูก เราก็ผ่าครึ่งรูปเลย นี่ ผ่าครึ่งเลย เพราะอะไรเพราะว่า เราบอกว่า1รูปเต็มๆเนี่ยมันคือชาวบ้าน2คน ดังนั้นถ้าเกิดเรามีรูปแค่ครึ่งเดียวนั่นหมายความว่าเราจะมีจำนวนชาวบ้านแค่1คน นะดังนั้น A เนี่ยจากรูปเนี่ย นับแล้วครบ5คนอย่างลูก ได้ความถี่5หรือยัง
ครบแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
ต่อไปแล้ว O ลูก O เราจะใส่
หก
ทั้งหมดเท่าไหร่
หกกับอีกครึ่งหนึ่ง
โอเคถูกต้องเราจะต้องใส่ทั้งหมด6นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า6คนเนี่ยมันคือ12แต่ เราต้องการ13ดังนั้นมันขาดไป1คนเราก็จับใส่อีกครึ่งหนึ่ง มันก็จะได้เลยว่าO เนี่ยมี13มันก็จะเท่ากันอันนี้คือลักษณะ แต่ถามว่าถ้าหนูบอกว่าหนูจะใส่ เป็น1รูปเนี่ยแทน1คนได้ไหมได้แต่ตารางหนูเนี่ยจะยาวมากสมมุติว่าเนี่ย หนูจะต้อง ใส่ไปทั้งหมด13 รูปมันจะยาว แต่ถ้าหนูบอกว่าหนูขอเป็น3คนได้ไหมก็ได้อีกแต่ถ้าหนูไปเจอกรณีที่มันเป็น ครึ่งแบบเนี้ย เหลืออีกคนนึงอย่างเงี้ยหนูจะต้องแบ่งไอ้คนเนี้ย ไอ้คนตัวเนี้ยให้มันเป็น3ช่วง แล้วเราจะแบ่งยังไงอ่ะ ให้มันดูแล้วมันเท่ากันทั้ง3ช่วงเลย ประมาณนี้ นะ ปกติแล้วเนี่ยเขาอะจะใช้ในการแทนเนี่ยเป็นจำนวน เป็นเลขคู่เป็นเลขคู่มันเวลาแบ่งมันจะง่าย นะเวลาแบ่งครึ่งเนี่ยมันจะง่ายนะอันนี้คือลักษณะของการนำเสนอแผนภาพ นะคราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างก่อนที่เราจะไป ทำใบงานกันนะก็คือตัวอย่างนี้ นะตัวอย่างนี้เนี่ยจะพูดถึง แรงงานไทยเป็นข้อมูลของแรงงานไทยที่เขาเนี่ยสำรวจว่าจะมี5ประเทศสูงสุดนะที่เขาเนี่ย คัดเลือก คนไทยเนี่ยไปทำงานด้วย ก็จะมีประเทศไต้หวันญี่ปุ่น แล้วก็ เกาหลีใต้ สวีเดนแล้วก็อาหรับจะมีด้วยกัน5ประเทศ <coughs> ก็คือ5อันดับนั่นเอง คราวนี้ เราก็มาโฟกัสที่แผนภูมิรูปภาพกัน เขาบอกว่า จำนวนคน1คนเนี่ยเขาจะให้เท่ากับแรงงานไทยเนี่ย 1,000 คน ดังนั้น จีนไต้หวันเนี่ยมีแรงงานไทยทั้งหมดอ่ะกี่คนลูก หนูลองนับสิ
30,000
30,000ถูกต้อง เขียนเอาไว้ก่อน 30,000 ต่อไปอะลูกญี่ปุ่น
7,500
7,500 ต่อไปเกาหลีใต้ลูก
6,500
โอเค 6,500 ต่อไปสวีเดน
5,500ค่ะ
5,500 และอันสุดท้ายคืออาหรับ
3,500ค่ะ
โอเค 3,500 คราวนี้ครูจะให้ <coughs> พวกหนูเนี่ย จำไอ้จำนวนคนแต่ละประเทศเนี่ย ครูให้เวลาจำวินาที จีนไต้หวันเนี่ยมีกี่คน ญี่ปุ่นมีกี่คน เกาหลีใต้มีกี่คน ให้หนูจำยอดเอาไว้ แล้วก็จำประเทศเอาไว้ คราวนี้ ครูให้จำเพราะอะไร เพราะจะนำไปตอบคำถามในหน้าสุดท้ายหน้าถัดไป ตอนนี้ จำมีใครยังจำไม่ได้ไหมลูก จีนมี 30,000 ไต้หวันเนี่ยมี 30,000 ญี่ปุ่นเนี่ยมี 7,500 เกาหลีใต้มี 6,500 สวีเดนมี 5,500 แล้วก็อาหรับเนี่ยมี 3,500 คราวนี้เรามาตอบคำถามกัน คำถาม ข้อแรกคำถามเนี่ยมีอยู่ว่าเขาถามว่า จงหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ ดังนั้นข้อมูลชุดนี้ฐานนิยมเนี่ยจะเป็นของประเทศอะไรลูก จากเมื่อ กี้ที่ครูให้พวกหนูจำยอดคนแรงงาน ดังนั้นฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้เป็นของประเทศอะไรเอ่ย ฐานนิยมคืออะไร คืออะไรลูก จำได้ไหม จำไม่ได้ย้อนกลับไปดู สรุปแล้วอะไรที่เป็นฐานนิยมลูก ข้อมูลชุดนี้ อะไรเอ่ย
ไต้หวันเหรอคะ
โอเคไต้หวันฐานนิยมหมายความว่ามันคือจำนวนที่มีความถี่เยอะหรือสูงที่สุด
สาม
นั่นก็คือไต้หวันนั่นเอง เราก็ตอบได้เลยว่า คือไต้หวันนะ หรือถ้าสมมติว่าข้อนี้เขาถามเพราะอะไรด้วยเขาถาม เหตุผลด้วย เราก็อาจจะ บอกเพิ่มเติมไปว่าเพราะ ไต้หวันเนี่ย ได้รับ มีแรงงานไทย ที่ ได้รับ คัดเลือก มากที่สุด ประมาณนี้อันนี้คือข้อที่1ต่อไปข้อที่2ข้อที่2เนี่ย <coughs> เขาบอกว่าจำนวนแรงงานไทยที่คัดเลือกให้ไปทำงานที่ไต้หวันเนี่ย คิดเป็นกี่เท่า คิดเป็นประมาณกี่เท่า ของจำนวนแรงงานไทยที่ได้รับการคัดเลือกไปทำงานประเทศอาหรับ ตอนนี้ เราเนี่ย เขาเนี่ยโจทย์เนี่ยเขาพูดถึงอยู่2ประเทศ ดังนั้น เพื่อไม่ให้เราผิดพลาดเราเขียนไว้ก่อน ว่าไต้หวันเนี่ยมีแรงงานไทยเนี่ยกี่คนดังนั้นไต้หวันเนี่ยมีกี่คนลูก
30,000
30,000ค่ะ
โอเคไต้หวันมี 30,000 คน มี 30,000 คน แล้วอาหรับอะลูก
3,000
3,500ค่ะ
โอเคอาหรับมี 3,500 คน เขียนไว้ก่อนเขียนไว้เพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าโจทย์ข้อนี้เขาเนี่ยโฟกัส ที่2ประเทศ นะก็คือไต้หวันกับอาหรับแต่ว่าคำถามเนี่ยเขาไม่ได้ถามว่าเอ้ยไต้หวันเนี่ยมีกี่คนอาหรับมีกี่คนแต่สิ่งที่โจทย์อยากรู้เนี่ยโจทย์อยากรู้ว่าแล้วมันคิดเป็นกี่เท่าของกันและกันล่ะ ปกติแล้วเนี่ยจากเมื่อวานเนี่ยเราเจอว่าคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาวันนี้เราเจอเป็นคำถามว่าคิดเป็นกี่เท่า คราวนี้คำว่าคำถามที่ถามว่าคิดเป็นกี่เท่า ให้เราเนี่ย โฟกัสที่ตัวที่เขาพูดถึงก่อนนะดังนั้นโจทย์ข้อนี้เขาพูดถึงอะไรก่อนนะลูกเขาพูดถึงประเทศไหนก่อน
ไต้หวันค่ะ
ไต้หวัน
เขาพูดถึงไต้หวันก่อนดังนั้นเราจะต้อง เอาตัวไต้หวันเนี่ยเป็นตัวตั้ง เอาไต้หวันเป็นตัวตั้งถามว่าไอการถามว่าถึงเป็นกี่เท่าเนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะต้องเอา2ตัวเนี้ยมาหารกัน นะเอามาคำนวณก็คือเอามาหารกัน ดังนั้นการหารกี่เท่าเนี่ยเราไปดูก่อนว่าเขาพูดถึงอะไร อย่างข้อเนี้ยเขาพูดถึงไต้หวันก่อนเราก็ต้องเอาไต้หวันเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วก็เอาตัวที่เขาต้องการถามเนี่ย เป็นตัวหารเขาต้องการถามว่าไต้หวันเนี่ยคิดเป็นกี่เท่าของอาหรับดังนั้นเราจะต้องเอาไต้หวันตั้ง เราก็ใช้ตั้งเลย เราก็เขียนก่อนคิดเป็น คิดเป็นเราก็เขียนเลยไต้หวันมันมีอยู่ 30,000 ตัวตั้งเราจะต้องเอาไว้ข้างบน แล้วก็อาหรับ จะต้องเป็นตัวหารตัวหารคือจะเป็นตัวข้างล่างก็คือตัวส่วน นะ ดังนั้นเราก็ จับ ตั้งแล้วก็คิดคำนวณเลยมันจะได้ออกมาที่เท่าไหร่ลูกเอา 30,000 ตั้งแล้วก็จับ 3,500 ไปหารได้ประมาณ
8.57ค่ะ
8.57 8.57 คราวนี้หนูเนี่ยอย่าเผลอนะลูกอย่าเผลอใส่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ถามร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์ดังนั้น ถ้าเกิดเขาถามถึง กี่เท่าคิดได้เท่าไหร่ก็ใช้อันนั้นเลย ปัดทศนิยมอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ ตอบได้เลยแล้วก็เขียนเลยคิดเป็น 8.57 8.57 จะจบแค่นี้เลยได้ไหมไม่ได้เพราะว่า โจทย์เนี่ยเขาถามว่าคิดเป็นกี่เท่าของประเทศอาหรับ เราก็เขียนเลยว่าคิดเป็น 8.57 เท่า ก็เอาจากสิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ยมาเขียนก็คือ เท่าของ จำนวน แรงงาน ไทย ใน อาหรับนั่นเอง เขียนย่อๆนะเราไม่ต้องเขียนแบบเต็มๆแรงงานไทยที่ผ่านการคัดเลือกไม่ต้องเอาให้แบบว่าเรารู้ว่าเนี่ยมันคือกี่เท่าของอะไร นะเท่านี้นะอันนี้จะเป็นการคิดเท่าแต่ถ้าสมมติว่าเขาถามว่าไต้หวันเนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของ ประเทศอาหรับ เราจะต้องเอา100เข้าไปคูณ เราจะต้องเอา100เข้าไปคูณนั่นก็เราก็จะได้ออกมาว่าเนี่ยมันคิดเป็นร้อยละเท่านี้ของประเทศอาหรับนะดังนั้นดูข้อคำถามให้ดีๆถ้าเกิดเขาถามถึงกี่เท่าก็จับคูณกันแบบนี้จับหารกันแบบนี้ถ้าเกิดคิดเป็นร้อยละเราก็จับหารกันเหมือนเดิมแต่ว่าเอา100เข้ามาคูณเท่านั้นอันนี้จะเป็น คำถามคำถามเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ทุกรูปแบบเลยนะ คราวนี้ มาถึง เหลืออีก10นาที อีก10นาทีนี้เดี๋ยวครูจะปล่อยให้พวกหนูเนี่ยแยกย้ายไปทำใบงานนะไปทำใบงานใบงานนี้จะเป็นใบงานที่ง่ายมากเดี๋ยวครูจะส่งเข้ากลุ่มเลย เหมือนเดิม ครูจะให้พวกหนูเนี่ยกดเข้าไปทำใน Drive Worksheet นะหนูก็เข้าไปแล้วก็ดูซิว่าเขาถามถึงอะไรแล้วก็พิมพ์ตอบได้เลย จะมีประมาณนี้